สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับ Anews Time อีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้บันทึกไว้ตั้งแต่คืนวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็มาตั้งค่าอัปโหลดไว้ตอนเช้ามืดวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ ขออนุญาตพูดถึงประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะครับภายใต้โครงการเราชนะ เงินเยียวยาโควิดรอบใหม่มันเกิดอะไรขึ้นกับการทำงานของภาครัฐ แล้วก็หน่วยงานที่จะต้องแบกภาระอยู่หนักอึ้งเลยตอนนี้ก็คือธนาคารกรุงไทย คำถามที่มันเกิดขึ้นในใจของใครหลายๆคนนะครับรวมถึง พนักงาน ผู้ปฏิบัติงานของธนาคารกรุงไทยด้วยนะครับแม้ว่า ในวันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์มันจะมีกระแสดราม่านะครับที่พนักงานใช้คำพูด ที่ออกจะไปในทางรุนแรงและก็ไม่สุภาพ กับประชาชนจนทำให้คุณยายคุณป้าท่านหนึ่งเนี่ยถึงขนาดต้องหลั่งน้ำตากันเลยทีเดียว แต่นั่นแหละครับหลายมุมหลายสิ่งที่พวกเราคิดก็ต้องมองกันหลายๆมุมนะครับภาคประชาชน ก็ต้องการได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐภายใต้เงินเยียวยา เจ็ดพัน บาทนี่แหละ ส่วน ธนาคารกรุงไทย หลายคนอาจจะไม่ทันคิดว่าเอ๊ะ ทำไมโครงการเราชนะ ถึงเปิดให้ลงทะเบียนเฉพาะ ธนาคารของรัฐที่มีชื่อว่าธนาคารกรุงไทย แห่งเดียว ธนาคารออมสินกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส หรือธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอสเนี่ยนะครับ ทำไมถึง ไม่ได้มีส่วนร่วม ผมพยายามคิดมาหลายครั้งแล้วก็ไม่รู้จะถามใครครับ แต่ก็พอจะนึกได้ว่าอ๋อครั้งหนึ่ง ผมเคยเจอข่าวข่าวหนึ่งที่มันบอกเอาว่า แอปพลิเคชันเป๋าตัง ธนาคารกรุงไทยเป็นผู้ สร้างมันขึ้นมา เป็นหน่วยงานที่พัฒนาแพลตฟอร์มตัวนี้ขึ้นมาใช้ตั้งแต่แรก ถ้าหากจะย้อนไปเนี่ยน่าจะต้องย้อนไปถึงโครงการชิมช็อปใช้น่นเลยนะครับซึ่งตอนนั้นนะผมยังไม่ได้ทำช่องข่าว ก็ไม่ได้เข้าร่วมด้วย ก็เลยไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมันอย่างไรแต่รู้ว่าน่าจะเริ่มใช้มาตั้งแต่โครงการนั้นแหละ นะครับแล้วก็มาเราเที่ยวด้วยกันมาคนละครึ่ง แล้วก็ล่าสุด ก็มาที่โครงการเราชนะ พร้อมกันนั้น ขยายเวอร์ชั่นเพิ่มอัปเดตเวอร์ชั่น จากก่อนหน้านั้นผมไม่ทราบเท่าไหร่นะครับแต่คนละครึ่งเนี่ย สิบจุดสามศูนย์จุดศูนย์ แล้วก็มาเราชนะเมื่อวันที่ สิบห้า เป็น สิบจุดสามส องจุดศูนย์ และก็นี่ล่าสุดนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ สิบแปด เป็นต้นไปก็ น่าจะเป็นเวอร์ชัน สิบจุดสามสามจุดศูนย์ ซึ่งเรื่องการอัปเดตเวอร์ชันมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับสามารถกดเข้าไปอัปเดตแล้วก็เดี๋ยวระบบมันก็จัดการของมันเองแต่ปัญหาคือการใช้สิทธิ์ที่มันเกิดปัญหาอิรุงตุงนางนะครับคนที่อยู่ในโครงการคนละครึ่ง คือมันต้องใช้แอปตัวเดียวกันนะครับเมื่อมันเกิดปัญหาระบบล่มระบบ error สแกนไม่ได้จ่ายไม่ได้ มันก็พ่วงกันทั้งทุกโครงการนั่นแหละครับ แล้วคนที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยมันมีหลายกลุ่มหลายล้านคนมากขึ้นมากขึ้น แล้วเดี๋ยวกลุ่มมาตราสามสิบสามในระบบประกันสังคมที่จะลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนาคมเนี่ยก็จะต้องรับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเหมือนกัน เห็นไหมครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือคำตอบว่าทำไมธนาคารออมสินธกส ธอสหรือธนาคารของรัฐแห่งอื่นๆ ถึงไม่ได้ร่วมรับลงทะเบียนกลุ่มพิเศษ ภายใต้โครงการเราชนะ ภาระมาตกที่ธนาคารกรุงไทย กรุงไทยสาขาปกตินะครับทุกแห่งทั่วประเทศเนี่ยประมาณสักพันนิดๆแล้วก็มีการออกจุดบริการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นมาอีก แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุดซึ่งผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านคงจะได้ฟังที่ผมอ่านไปแล้วหรือหลายท่านคงจะได้คลิกเข้าไปอ่านแล้วว่ามีจุดหน่วยบริการอะไรบ้างทั่วประเทศ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุด ซึ่งไอ้แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุดนั้นนะครับบางแห่งมันไปจัดที่ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอที่ศาลากลางจังหวัด ลานด้านหน้าสาขาใหญ่อะไรประมาณนี้ ซึ่งทุกจุดมันจะต้องมีเจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงไทย ไปเป็นตัวหลักนะครับร่วมด้วยกับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยสาธารณสุข แล้วก็กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อภาระมันมาตกอยู่ที่ธนาคารกรุงไทย ในช่วงการเยียวยารอบแรกนะครับมีตีคู่กันมากับกระแสการพิจารณาตัดสินเรื่องของสถานภาพ ความเป็นรัฐวิสาหกิจ ของธนาคารกรุงไทย ถ้าผมจำไม่ผิดนี่รู้สึกศาลจะตัดสินไปแล้วว่าพ้นสภาพความเป็นรัฐวิสาหกิจของธนาคารกรุงไทย แต่ธนาคารกรุงไทยก็เหมือนจะได้มีการอุทธรณ์ นะครับหรือว่าให้ชะลอคำสั่งอะไรประมาณนี้แหละเพราะว่า โครงการต่างๆของรัฐเนี่ยมันยังเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกับธนาคารกรุงไทยเอาง่ายๆเลยมองในฐานะประชาชนเงินฝากของเจ้าหน้าที่รัฐอ่าไม่ใช่เงินฝากโทษที เงินเดือนของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับใครก็ตามที่เข้าไปทำงานในหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างรายวันลูกจ้างชั่วคราวอะไรก็ตามรวมไปถึงข้าราชการประจำตำแหน่งต่างๆก็ล้วนจะต้องมีบัญชี ธนาคารกรุงไทย เพื่อรับการโอนเงินเงินเดือนผ่านบัญชีนั้น เห็นไหมครับ แทนที่มันจะถูกกระจายออกไปเหมือนโครงการเราไม่ทิ้งกัน ที่เปิดรับเรื่อง ร้องเรียนร้องทุกข์อะไรก็ว่ากันไปหรือมีการลงพื้นที่เนี่ยธนาคารออมสินธนาคารธกส คือร่วมด้วยช่วยกันแบ่งเบาภาระ แต่พอโครงการเราชนะมันเหมือนกับ รัฐบาลโยนตูมลงมา ให้กับธนาคารกรุงไทย แต่อันนี้ก็ไม่ได้โทษฝ่ายรัฐอย่างเดียวครับธนาคารกรุงไทยเองอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบกล้ำกลืนฝืนทนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะว่าก่อนหน้านั้นเพิ่งจะโดนตัดสินให้พ้นสภาพความเป็นรัฐวิสาหกิจไป ก็อาจจะต้องการพิสูจน์ผลงานโดยใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังตัวนี้ ขึ้นมาสนองนโยบายของรัฐมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ แม้ว่ามันจะเหนื่อยแม้ว่ามันจะยากผมรู้ว่าผู้บริหารของธนาคารกรุงไทยก็คงทราบ แต่ไม่รู้ว่า ทราบแล้ว แล้วยังประเมินสถานการณ์แบบนี้ผิดพลาดหรือเปล่าตั้งแต่วันที่สิบห้า สิบหกและวันที่สิบเจ็ด ข่าวคนไปแออัดยัดเยียดที่สาขากรุงไทยต่างๆเนี่ย ยังมีให้เห็น แม้ว่านายกจะสั่งให้มีการขยายเวลาลงทะเบียนไปจนถึงห้ามีนาคมแล้วล่าสุด แต่นั่นแหละครับ คนไทยลำบากคนไทยหลายคนเดือดร้อน หลายคนรอได้หลายคนรอไม่ได้ต้องการที่จะรักษาสิทธิ์ของตัวเองให้มันเรียบร้อย เพราะท้ายที่สุดแล้วมันก็จะเข้าอีรอบเดิมครับก็คือ คนที่ลงทะเบียนก่อน ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกนำข้อมูลไปคัดกรองตรวจสอบก่อน อันนี้ความคิดพื้นฐานครับ คนที่ลงทะเบียนทีหลัง ก็จะต้องถูกคัดกรองตรวจสอบทีหลัง นี่คือว่ากันตามขั้นตามตอนเอาแบบง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านไม่ต้องวิชาการอะไรเยอะ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้ผมถึงตั้งคำถามพาดหัวข่าวเอาไว้ว่า ทำไมต้องเป็นกรุงไทย เป็นเครื่องมือของรัฐบาลหรือร่วมมือกับรัฐบาล เพราะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันไม่จบเท่านี้นะครับ พรุ่งนี้อ่าไม่ใช่พรุ่งนี้เช้านี้แหละผมก็ไม่รู้ว่าตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันช่วง สองทุ่มกว่าๆสามทุ่มของคืนวันที่สิบเจ็ด ก็ไม่รู้ว่าเงินที่จะถูกโอนเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังในช่วงเช้าของวันนี้มันจะเข้าตั้งแต่กี่โมงไม่ทราบ นะเพราะว่าบันทึกคลิปวิดีโอก่อนก็เดี๋ยวรอติดตามกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมตั้งคำถามเอาไว้นี้ก็คือ เราได้คำตอบ ในส่วนที่ ธนาคารกรุงไทยทำไมถึงต้องมาแบกรับภาระการรับลงทะเบียนของกลุ่มพิเศษ ก็เพราะว่า โครงการเราชนะเขาถูกกำหนดมาตั้งแต่ต้น ว่าให้รับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง แล้วเมื่อรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่ง หน่วยงาน ที่รับผิดชอบสร้างมันขึ้นมาก็คือธนาคารกรุงไทยเพราะฉะนั้นธนาคารอื่นยุ่งด้วยไม่ได้ครับ นี่เป็นเรื่องพื้นฐานที่หลายคนอาจจะทราบแล้วก็ไม่เป็นไร หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบผมก็เอามาพูดให้ฟัง เมื่อภาระมันมาตกที่เจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงไทย ทีนี้ ก็ต้องไล่เรียงลงมาตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูงของกรุงไทย นะครับว่าวางแผนอย่างไร วันแรก สิบห้า กุมภาพันธ์ที่เปิดให้ลงทะเบียนกลุ่มพิเศษ มีคำตำหนิจากเบื้องบนว่าธนาคารกรุงไทยวางแผนไม่ดี ก็ไม่รู้ตำหนิใครนะครับก็คงจะตำหนิผู้บริหารระดับสูงของกรุงไทยนั่นแหละเพราะว่า ไปประสานงานร่วมกับกระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงพม.ให้จัดหน่วยเคลื่อนที่ ตามจุดต่างๆโดยมีเจ้าหน้าที่ของกรุงไทยไปเป็นตัว support อีกทีหนึ่งอาจจะหนึ่งคนสองคนก็ว่ากันไป แล้วบางสาขาเจ้าที่กรุงไทยก็มีน้อยคนครับอาจจะมีไม่ถึงสิบคนด้วยซ้ำ และต้องมารองรับประชาชนเป็นร้อยเป็นพันคน แล้วเรื่องที่ทำมันก็ไม่ใช่เรื่องรับลงทะเบียนเรื่องเดียวไหนจะเรื่องธุรกรรมอื่นๆของคนอื่นที่เขาไม่ได้มายุ่งเกี่ยวอะไรกับโครงการเราชนะเขาก็ต้องการ ทำธุรกรรมการเงินกับกรุงไทยเช่นเดียวกันเพราะนั้น การ แยกส่วนของเจ้าที่กรุงไทยมันจึงไม่พอ เมื่อไม่พอผนวกกับ ความโกลาหลของพี่น้องประชาชนที่ต้องการไปลงทะเบียน ก็อย่างที่เห็นครับเกิดปัญหาขึ้นทันที หลายคน ประณามรัฐบาล หลายคนกล่าวโทษธนาคารกรุงไทยแม้กระทั่งผมเอง สิ่งที่ผมจะตำหนิธนาคารกรุงไทยครับก็ไม่ได้มีอะไรเยอะคือเข้าใจว่าเขาต้องทำงานให้กับรัฐบาล แต่สิ่งที่ผมจะตำหนิก็คือเรื่องของการ ออกแถลงข่าวก่อนที่โครงการเราชนะจะเริ่มขึ้น นะครับว่าแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยพร้อมที่จะรองรับพี่น้องประชาชนได้หลายสิบล้านคน แต่ ตั้งแต่โครงการเริ่มมาจนถึงณวันนี้บ่งบอกได้ทันทีว่ามันมีปัญหา มิฉะนั้นแล้วมันจะไม่ถูกอัปเดตมาจนถึง สิบจุดสามสองจุดศูนย์ ของเวอร์ชันแอปพลิเคชันเป๋าตังล่าสุด นี่พูดณวันที่ผมอัดคลิปอยู่นะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้จึงสะท้อนและก็อยากจะสอบถาม ไปถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐไปถึงนู่นแหละถึงรัฐบาลเลยนะครับหรือท่านผู้รู้ทั้งหลายที่มาฟังคลิปวิดีโอนี้ของผมอยู่เนี่ย ถ้าหากว่าท่านมีความรู้มากกว่าผมก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะครับว่า แท้ที่จริงแล้วธนาคารกรุงไทยภายใต้โครงการเราชนะไม่ต้องย้อนกลับไปไกลเอาแค่ภายใต้โครงการเราชนะ เป็นเครื่องมือของรัฐบาลหรือ ร่วมมือกับรัฐบาล ในการที่จะโอนย้ายถ่ายเงินเยียวยา ออกมาสู่พี่น้องประชาชนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง เดี๋ยวมันก็จะถูกโยงไปถึงแอปพลิเคชันถุงเงินด้วย ในส่วนของร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ เห็นไหมครับทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเกี่ยวโยงกันเพราะนั้นธนาคารอื่นเขาสบายไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรแล้ว กรุงไทยจะต้องแบกรับภาระนี้ไปจนกว่าโครงการจะสิ้นสุดอย่างน้อยก็สามสิบเอ็ดพฤษภาคม แล้วมาดูว่าหลังจากนี้แอปพลิเคชันเป๋าตังจะถูกพัฒนาแพลตฟอร์มไปถึงขนาดไหนในการรองรับหรือสนองนโยบายของรัฐบาลเพราะ ถ้าท่านผู้ชมเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังกดเข้าไปปุ๊บใส่รหัสผ่านหกหลักปุ๊บ ท่านจะเห็นหน้าแรกมุมบนซ้ายมือคือ G Wallet ใช่ไหมที่เราจะต้องเข้าไปใช้งานกัน มันมีเมนูอื่นๆอีกท่านผู้ชมลองดูสิที่ผมจำได้ก็อย่างเช่นหนี้กยศ นะครับเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิ์บัตรทองสาธารณสุขอันนี้ก็ท่านสามารถจองสิทธิ์ได้นะครับจองสิทธิ์ใช้สิทธิ์หรือว่าแจ้งการ ย้ายหน่วยบริการของสิทธิ์บัตรทองก็ได้ นะครับพอกดเข้าไปที่ G Wallet ซึ่งเป็นเมนูที่เราคุ้นเคยที่มุมบนซ้ายมือพอกดเข้าไปแล้ว แบนเนอร์หลักหรือเมนูหลักก็จะมีเราชนะคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันนะครับซึ่งทั้งสองโครงการนี้ก็ยังไม่สิ้นสุดโครงการก็ยังอยู่ อยู่ที่ว่าใครจะเลือกใช้เมนูไหนก็เลือกกันเอาตามเงื่อนไขของใครของมันไม่เอามาปนกันแล้วนอกจากนั้นพอเลื่อนลงมาด้านล่างอีกนะครับเราก็จะเห็นเมนูสามารถโอนเงินออกได้ด้วย แต่ต้องไม่ใช่เงินที่อยู่ในส่วนของโครงการเยียวยานะครับไม่ใช่เงินในส่วนของเราชนะไม่ใช่เงินในส่วนของคนละครึ่งไม่ใช่เงินในส่วนของเราเที่ยวด้วยกัน อาจจะเป็นเงินที่เราเติมเข้าไป นะครับมันจะอยู่หน้าแรกของหน้า G Wallet หน้าแรกกดเข้าไปแล้วนะครับมุมบนขวามือจะเป็นยอดเงินที่เราเติมเข้าไปหรือมีคนอื่นโอนเข้ามาผ่านเลขพร้อมเพย์ของเรา เห็นไหมครับนอกจากมีเมนูสามารถโอนเงินตรงส่วนนี้ออกไปจากบัญชีได้แล้ว มันยังมีเมนูเติมบัตรโทรศัพท์ อ่าเติมบัตรโทรศัพท์จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้จ่ายค่าส่งพัสดุไปรษณีย์ได้ คือเกี่ยวโยงกับหน่วยงานของรัฐ เห็นไหมครับ ว่าการพัฒนาแพลตฟอร์มนี้ถ้าสมมุติ สามโครงการที่ผมว่ามาเราชนะคนละครึ่ง และเราเที่ยวด้วยกันสิ้นสุดโครงการลงนะครับแบนเนอร์เหล่านี้มันก็จะหายไป ส่วนจะมีโครงการใหม่มีแบนเนอร์ใหม่ขึ้นมาหรือเปล่าอันนั้นก็ต้องรอติดตาม แต่ถ้าหากว่าไม่มีเมนูอะไรเลยเข้ามาใน G Wallet โล่งๆท่านก็สามารถ เติมเงินเข้าไปนะครับหรือให้ใครโอนเงินเข้าเข้าไปได้นะครับเปรียบเสมือนว่านี่คือบัญชีธนาคารของเรา เห็นไหม เรามองเห็นภาพหรือยังครับว่าอนาคตที่รัฐบาลชุดนี้เคยพูดเอาไว้ว่าจะนำสังคมไทยไปสู่ยุคไร้เงินสด ตัวนี้แหละครับแอปพลิเคชันเป๋าตังที่แม้ว่าณวันนี้มันจะมีปัญหาทำให้พี่น้องประชาชนหลายคนปวดเศียรเวียนเกล้าปวดกระบาลกับมันเหลือเกินแต่ทุกคนจะต้องพยายามศึกษา พยายามที่จะทำความคุ้นเคยกับมันให้มากที่สุดนะผมบอกเอาไว้เลย ต่อให้โครงการของรัฐเงินเยียวยาของรัฐมันหมดไปแล้วแบนเนอร์ต่างๆมันหายไปแล้ว ผมแนะนำนะครับถ้าไม่จำเป็นถ้ามันไม่รกเครื่องจนเกินไปเนี่ยท่านติดตั้งไว้ในมือถือของท่านนะครับ สามารถที่จะโอนเงินเข้ามาในแอปเป๋าตังและก็เอาไป เติมโทรศัพท์ได้นะครับโทรศัพท์แบบรายเดือนเติมได้นะหรือก็เอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟเอาไปสแกนจ่ายบาร์โค้ดได้จ่ายค่าส่งพัสดุไปรษณีย์ได้จ่ายหนี้กยศได้จองสิทธิ์บัตรจอง เขาเรียกอะไรแจ้งสิทธิ์การย้ายหน่วยบริการของสิทธิ์บัตรทองได้ ต่างๆนานาเหล่านี้แล้วเดี๋ยวมันจะต้องมีพัฒนาอะไรขึ้นไปอีกเยอะแยะไปหมด นะครับก็ฝากให้คิดแต่เพียงเท่านี้ถือว่าคลิปนี้ นำแนวคิดนะครับหรือว่านำความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมิน เอามาพูดเอามาชี้แจงให้ท่านผู้ชมได้ลองฟังแล้วก็ลองคิดตามว่าสิ่งที่ผมพูดมีส่วนไหนที่มันตรงมีส่วนไหนที่มันคลาดเคลื่อนหรือว่ามีส่วนไหนที่มันผิดนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นแบบสร้างสรรค์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้กับแอดมิน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก AnewsTime ด้วยดีมาโดยตลอดครับหากว่า คลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์เป็นวิทยาทานกับท่านอื่นๆที่ยังไม่ทราบก็จะได้มีความรู้เพิ่มเติมนะครับส่วนท่านใดที่ทราบแล้วก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้อย่างที่บอกนะครับแล้วมาพบกับการรายงานจาก AnewsTime ได้ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ